สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเย็บหมอนฟักทองขนาด 12 นิ้วนะคะ ลายสอน2แถวนะคะ นี่นะคะ สอน2แถวจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเย็บเสร็จไปข้างหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ สอน2แถวก็คือมีสอนแค่2อัน จะเป็นขนาด12 นิ้วนะคะ ลูกค้าสั่งมา2คู่ ก็คือสีขาว1คู่ สีชมพู1คู่ ทีเนี้ย 12 นิ้วเราไม่มีสต็อก เราก็ต้องมาเย็บเอง ใช้เวลาเย็บ ต่อไปต่อใบนี่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงค่ะ ถ้านั่งเย็บจริงๆจังๆก็ประมาณ3ชั่วโมง แต่นี้เราเย็บมั่งเล่นมั่งอะไรค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นลายขั้นตรงกลางนะคะ ทีนี้ช่องเนี่ย แม่แก้วใช้ขนาดช่องเนี่ย เนี่ยนะคะ ช่องเราใช้ขนาดช่อง อันนี้เราตีตารางนะคะ ในขนาดช่องเนี่ย 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร จำนวน6ช่อง 1 2 3 4 5 6 6 ช่องนะคะ แล้วก็จะเว้นตรงกลาง 3 เซน แล้วก็จะขีดอีก 1.5 คูณ 1.5 อีก ไว้ตรงกลาง แล้วก็เว้นไว้3 มันก็จะเป็น 6 ช่อง จะเป็นขอบเนี่ยจะเป็นขนาด 8.5 เซน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่แก้วก็จะพาขีดนะคะ เพราะว่ามันมีสีชมพูอีกคู่หนึ่งขนาด 12 นิ้วนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ ขนาด 12 นิ้วถ้าใครจะทำเนี่ยใช้ผ้าประมาณ 1.3 เมตร หรือว่า 130 เซน แต่ว่า ตีช่องจริงๆอ่ะจะใช้ประมาณ 120 เซนติเมตร แต่ว่าเผื่อทำกระดุมด้วยอะค่ะ ก็สั่งมาเลยประมาณ 130 เซนนะคะ เผื่อทำกระดุมเผื่ออะไรด้วยเนาะ นี่นะคะ จะประมาณนี้ เราใช้ตีตารางนะคะ ไม่นี่ไม่ ที่ร้านไม่มีแพทเทิร์นนะคะ ไม่มีเวลาจุด คือตีตารางมันก็จะง่ายสำหรับเรานะคะ ก็คือมันแบบมันง่ายแล้วก็หมอนก็จะตรงแล้วก็จะสวยกว่านะคะ ก็แล้วแต่ใครถนัดนะคะ บางร้านบางเจ้าเขาก็ใช้จุดทำแพทเทิร์นขึ้นมา แล้วก็จะมีบล็อกจุด แล้วก็ใช้ ที่ตอกรูตอกเป็นรูๆแล้วก็ จุดเอาอะค่ะ มันก็ง่าย แบบเทคนิคใครเทคนิคมันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาเย็บกันเลย นี่นะคะ คนเย็บคนเย็บ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะมาลงลายให้นะคะ ว่ามันเป็นลายแบบไหน อันนี้เอามาเย็บให้ดูเฉยๆว่า เย็บแบบไหน ขนาดช่องเท่าไหร่12 นิ้วแม่แก้วยังไม่เคยลงนะคะลายนี้นะคะ ครั้งแรกยังไม่ได้ลงแพทเทิร์นยังไม่ลงแบบยังไม่ลงนี่ให้เลยอะค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้อันนี้เป็นลายสอนนะคะ จะใช้3จุดนะคะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เลย ใครใช้เทคนิคนี้มั่งคะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะคะแม่แก้วเย็บแบบนี้ไม่เป็นนะคะ ก็จะเย็บอีกแบบหนึ่งถนัดอีกแบบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แบบนี้เลย นะคะ อันนี้สอน3แถว จำนวนช่องนะคะ ทั้งหมดแม่แก้วใช้74ช่องนะคะ หมอนขนาด12นิ้วจะใช้74ช่อง74ไม่เกิน76ช่อง74ได้72ได้76ได้แต่ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเกินนี้มันจะ ไม่ได้ขนาด12นิ้วนะคะ แล้วมันจะไม่ได้ทรงไม่ได้แบบมันนะคะ นี่ประมาณนี้เลยเห็นไหมคะ นี่นะคะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะ มาแจกแพทเทิร์นมาแจกแบบ แล้วก็จะมาแจกแล้วก็จะมาพาตีตารางนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ